สวัสดียามเช้ากับเพื่อนๆครับ พบกับช่องเด็กใต้ ยุคไม้หัวใจเกษตร กับผม บ่าวโกน กันอีกสักครั้งนะครับ วันนี้เรามาชมต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าก็นิยมปลูกกันมากจริงๆในภาคใต้แต่ว่าบางที่เรา อ่าเห็นแต่ข้อดีนะครับ ข้อเสียบางคนอาจจะไม่รู้ป้าไปปลูกแล้วอาจจะตายนะครับ นั่นก็คือตอนไหนเดี๋ยวเราผมจะพาไปชม ควังกันแต่ข้อดีข้อดีนั้นมันมีจริงๆนะครับไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ว่า เนื้อเหมือนไก่ๆกับไม้สักเลยแต่ว่า น้องๆไม้สักเลยนะครับเนื้อ เนื้อจะออกสี เหลืองทอง เป็นไม้ที่สวยลวดลายก็สวยนะครับ นี่วันนี้เรา หมืดคนตะกี้ผมจะเก็บท้ายแต่ถึงกับเก็บเก็บยางนะครับ อยู่กันใน ป่ายางวันนี้ อ่าเป็นไม้ชนิดไหนมาเล่เลยครับนี่ตอนนี้ก็อย่างอ่าประเภทนี้คือยังไม่โตที่ นั่นก็คือต้นจำปาทองตอนนี้นี่อายุ หนึ่งปี หนึ่งปีว่าว่าที่จะมาพูดวันนี้ก็คือต้นจำปาทองครับ ก็ดีเพื่อนๆอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นไม้เนื้อสวยเป็นไม้ที่สามารถทนความชื้นได้ นำพาไปตั้งโรงศพคว้างดินได้เป็น สิบสิบปีไม่พังไม่ผุพาไปทำวงกบประตูหน้าต่างพาไปทำประตูห้องน้ำ ไม่พอง เป็นไม้ที่ดีลวดลายสวยชนิดหนึ่ง แต่ข้อเสียของเขา เป็นไม้ที่เรื่องมากสักนิดนะครับ ไม้จำปาทอง นี่ช่วงที่ฤดูแรง นักๆในปีนี้ ต้นจำปาทองของผม สีเบงติ่งตึงมังไม้ไปเลย อาจจะไม่ตายนะครับแต่ว่าคือเขา อ่าเขาเรียกว่าปือละ ตายกึ่งตน แห้งกึ่งตนนะครับ นี่ มันอาจจะหย่อนแสงเดี๋ยวผมหามุม อ่าบางต้นที่ว่าใหญ่แล้วก็เขาไม่ตายนะครับแต่บางต้นก็ตายนะครับ นี่ไม่นี่ไม่ใช่ตายนะปะนี่นี่นี่เป็นมานี่กิ่งก้านยังเหลือแต่แต่กิ่งก้านแล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มแสงอ่ะ น่า เห็นแล้วมา เหลือแต่แต่กิ่งก้าน แสงดับ นี่เหลือแต่กิ่งก้านแล้วครับใบตุ่มเม็ดเลย ช่วงหน้าแรงนะครับนักเลยครับจำปาทองนี่ถ้าว่าส่วนไหนเดี๋ยวว่าไม่มีระบบน้ำไม่เขาสักยิดนะครับ ระบบน้ำหมายความว่า ส่วนที่มีน้ำลดสักยิดนะครับนะเพราะว่าถ้าว่าแรงนักๆก็ช่วยยดน้ำให้เขาสักยิด นั่นก็สามารถปลูกได้แต่ของผมนี่คือไม่มีระบบน้ำไม่มีน้ำเลย นะครับ นี่คือตอนนี้อายุสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่า ตายแค่ครึ่งตอนนะครับตึงครึ่งตอนบนแห้งมาจากข้างบน แต่ ก็ยังมีการ แตก กระแนงออกมานะครับ อ่าเพื่อที่จะอยู่รอด แต่ผมก็ไม่รู้ว่า จะรอดไหมนะครับ นัวข้างบนที่เป็นรอยแตกเป็นรอยเส้น นั่นเป็นรอยเส้นแตกนั่นคือแห้งเนี่ยนะครับแห้งตายมาเลยข้างบน เนี่ยกับกอเสียของไม้จำปาทองตอนนี้ ไม้จำปาทองนะครับนะ เนี่ยต้นกำไม่รอบเลยอายุสี่ปีเลย แต่เนี่ยกับมันคือกอเสียของจำปาทองมันจะเป็นปะเนี่ย ถ้าว่าส่วนไหนที่ว่าไม่มีน้ำช่วยล่อเลี้ยงให้เขาช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงไหนที่ว่าฝนตกหนักๆน้ำท่วมก็อยู่ไม่ได้กัน ตายสิเบงติ่งตึงไป เป็นไม้ที่เรื่องมากชนิดหนึ่ง ผมสังเกตเลยเดี๋ยวนะ ถ้าว่าเปรียบเทียบกับไม้เอิญเช่นตะเกียน ป่าโยมอย่างหน้ามะฮอกกานีอะไรแบบนี้นะ จำปาทองตัวนี้อ่อนแอที่สุด แหล่งก็ไม่ได้ เปียกแจ้น้ำท่วมก็ไม่ได้ ชอบแบบพอดีพอดีเหมือนไก่ไก่โลกุนูต้องโอตลอดเวลา เป็นโลกุนู อ่อนแอ แต่ว่า คุณภาพกับแก้วกับเพราะว่าถ้าว่าผ่านไปแล้ว แต่ว่าอายุได้ ผ่านไปแล้วได้การจ่ายงานคุณภาพกับแก้วไม่ต้องเร่งถึงพอกาวิ่งกันวัวชนแน่นอนนะครับนะจำปาทอง ยังคนอยากได้ไม้เยอะนะครับเพราะว่าไม้ของเขาเนี่ยจ่ายประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ใช่ว่าป้าไปแกะสลักทำเป็นโล่งอย่างเดียวนะครับโล่งนั้นโล่งโล่งที่ก็ว่าโล่งจำปาคือ ลักษณะรูปทรงนะครับนะเป็นเหมือนกับไก่ไก่รูปจำปานะครับรูปดอกจำปาที่มันแจกเป็นเบะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าจ่ายไม้จำปาอย่างเดียวนะครับโล่งจำปาที่ว่าคือแกรูปทรงที่เขาเรียกว่าโล่งจำปา แต่เขาใช้ไม้อื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม้จ่ายไม้จำปาทองอย่างเดียว จ่ายไม้ซักด้วยไม้ซักนั่นก็คือต้นจืนแล้วถึงกะเขาสามารถ พาไป กว้างดินได้แต่ว่าคือแต่ถ้าถ้าว่าเรื่องตำลงกับยอดนิยมก็คือ ไม้จำปาทองเพราะว่าขึ้นเจอ อ่าเรื่องที่ว่าต้นความชื้นนะครับนะไม่เขาเขาจะเนื้อไม้เขาจะไม่ดูดความชื้น และถึงกับเป็นไม้ที่ว่า อ่าไม่นักมากเกินไปนะครับนะไม่มีความนักมากเกินไป คือไม้ก็เรียกว่า อ่าเนื้อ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 อะไร เนื้อแข็งปานกลางอืมเนื้อแข็งปานกลาง ที่สามารถแกะสลักได้ อ่าพาไปแกะสลักพาไป อ่าก็เรียกว่า ออก ออกแบบรูปทรงต่างๆได้นะครับนะเหมือนกับไม้สักก็เหมือนกันนะไม้สักกับไม้เนื้อแข็งปานกลาง นะครับ นั้นแต่ปลวกหมดไม่กินนะไม้พวกนี้ไม้สักไม้จำปาทองนี่คือปลวกหมดก็จะไม่กิน แต่เนี่ยครับ วางแต่ว่าวางแต่จะเลี้ยงเลี้ยงดูให้เขา โตไปได้เนี่ย ใช้ เวลาและถึงกาอ่า ใช้ความอดทนตะกี้นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยปลาละเลยนี่ไม่ได้เลยเรื่องไม้จำปาทองนี่ คือปล่อยปลาละเลยไม่ได้เลยนะครับ แบบปลูกทิ้งอ่าในที่แห้งแล้งในที่จืดแจ้นี่ไม่ได้เลยนะครับ อย่าปลูกดีว่ากับเสียเวลา แต่ว่าถ้าว่า ใครที่ปลูกได้ ช่วงไหนที่ว่ามีน้ำไม้ตะกี้ เพราะว่าช่วงที่หน้าแล้งเกินใบก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวนั่นคือเราสมควรที่จะให้น้ำก็ตะกี้นะครับจำปาทอง แต่ว่า มันก็เป็นบางต้นละนะครับบางต้นที่ว่าก็อยู่ได้ก็อยู่ได้ไปนะครับนะ ไม่ใช่ว่าทุกๆต้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง นี่นี่นี่เราผมจะพามาเลย มีอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามัน อ่าปัญหาของจำปาทองเดี๋ยวไม่มี แรงเดี๋ยวไม่มีใครรู้ลาวฟังแต่ข้อดีทางเพศแหละ จำใจว่า ข้าวจงไหนจงไหนมีแต่ข้อดี นี่เลยครับจำปาทอง เขาขี้หนาวในเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันปัญหาตรงนั้นเลย เชื้อราลงถึงมันหนาวข้างในผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น อ่ามีแมลงมาเจาะหรือว่าปืนนะครับ ก็อาจจะมีชวนนะครับว่ามีแมลงมาเจาะต้น แล้วถึงกับปล่อยต้นเป็นแผลแล้วถึงกับเกิดการหนาวนะครับนะ ลำต้นหนาว แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเรา เพราะว่านี่เดี๋ยวเขาก็รักษาตัวเองแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า เขาจะลุกลามไหมนะครับนะไอ้โรคหนาวประเภทเนี้ย เนี่ยเม็ดเลยนี่ตำตำนี่ น่าจะเป็น มีดวงหรือว่ามีนอนมาเจาะแน่ๆเลยผมว่านะ เป็นไปได้ ถึงกับทำไมตอนหนาวนะครับเพราะว่ามันมีรูเนี่ยเนี่ยเปื่อนเปื่อนมีรู เพราะว่ามีรู น่าจะเป็นดวงหรือนอนมาเจาะนะครับนะ อ่าดวงเจาะ นอนเจาะทำไม อ่ามีหนาวนะครับหนามเลี้ยง ออกหนาวเหมือนกับต้นทุเรียนประเภทเดียวกับต้นทุเรียนเลยเนี่ยเนี่ย นอนตัวเนี้ยเข้ามาทำลาย นี่คือข้อเสียหลาวอีกอย่างหนึ่ง กะ พ่อ เข้าใจนะครับว่าต้นจำปาทองมีข้อดีและข้อด้อยผลพลือนะครับนะ ถ้าว่าสมมติว่าจะคิดจะปลูก ก็ ควรที่จะ อ่า มีน้ำนะครับนะมีน้ำให้ให้เขารดมั่งในช่วงฤดูแล้ง ไม่ใช่ว่าให้เขา อ่าปลูกตามยถากรรมนะครับไม้ประเภทนี้จะจะอยู่ไม่ได้นะครับนะถ้าว่าช่วงหน้าแล้งจัดๆเนี่ย ทิ้งใบมดและทิ้งใบหอย ใบหอยแบบแห้งแล้งเลยนะครับนะ ไก่ๆมันกับทุเรียนคาดน้ำนะใบก็จะคาดน้ำ ถึงกับใบหอยเหี่ยวนะครับนะ อ่าช่วงนั้นเราสมควรที่จะรดน้ำให้เขามั่งเล็กน้อยนะครับถ้าว่าส่วนไหนจะปลูกก็ หนึ่งก็ควรมีน้ำ ไว้ล่อเลี้ยงในช่วงหน้าแล้ง นะครับแต่ว่าปลูก แล้วถึงก็ ไม่เป็นเท น้ำค้าง เป็นเทแช่นะครับนะแช่น้ำเกินไป อ่าถ้าว่าผ่านจุดนั้นไปได้แล้วก้าวไปช่วงประมาณ อ่าต้นใหญ่อะนะต้นใหญ่หกเจ็ดปีกะเราก็ หกเจ็ดปีก็ยังตายนะครับถ้าว่าแล้งเกินไปนะถ้าว่าน้ำท่วมก็ดี อันพอฉะนั้น เราก็สมควรที่จะประคบประหงมก็สักนิดนะครับถ้าว่าอยากได้ อ่าไม้ที่ดีไม้ที่สวยงามนะครับนะ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากกันเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับไม้จำปาทองนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆไปศึกษาแล้วก็ตัดสินใจ ที่จะมาปลูกกันได้นะครับเออลืมไปไม้จำปาทองปลูกในสวนยางได้นะครับ ปลูกในตีร่มได้นะครับนี่สวนยางของผมข้างบนนู่ อ่า ใบยางหยดยางอะไรเขาชนกันหมดแล้วนะครับไม่มีแสงเนี่ยนะครับ แสงทรงทรงสองลงมาข้างล่างนี่หน่อยแล้ว อ่าสามารถปลูกข้อดีของเขาคือสามารถปลูกในที อ่าในสวนยางได้ในทีในทีร่มได้ เพราะเขาจะปรุงขึ้นไปห้าแสงนะครับนะ อ่านั่นคือข้อดีของเขาเลย โอเคครับผมจำปาทองก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แหละ ทุกๆคนรู้แล้วเพราะว่ามันมีกันหลายจองแล้วที่เขาทำเกี่ยวกับไม้จำปาทอง โอเควันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเด็กใต้ยุคใหม่หัวใจเกษตรด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนตัวเดียว คนมาแล้วเก็บยางไม่ทันเลยยุ่งกันเละ คนเดียวห้ารายโอเคครับลาไปก่อนกับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีกับโป้มไปแล้วครับ